สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะสินค้าอัปเดตภายในร้านนะครับช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะครับผม วันนี้เรามีสินค้ามาอัปเดตใหม่หลายรายการเลยนะฮะ สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับเพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับอันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ นะฮะ จำหน่ายรถแทรคเตอร์มือสองไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิซากินะครับแชมป์นะครับเราก็มีหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับ ก็ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับผมเริ่มต้นกันที่ยันมานะครับ เป็นยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่นะครับแมนยูนั่นเองนะครับมีสองคันนะครับอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนหรือจะเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับราคาอยู่ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม นะฮะสวยๆนะครับแล้วก็มายันมาห้าหนึ่งเหมือนกันครับแต่เป็นตัวรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ต้องการติดตั้งใบมีดด้านหน้าเพิ่มพร้อมผานพรวนหรือข้างหลังนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้ยันมาห้าหนึ่งมีสองคันนะครับไม่มีใบดันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น นะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับอุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับเข้ามาใหม่หลายคันเลยนะครับ นะฮะปีหกหนึ่งหกสองเลยนะครับมีเข้ามาหลายคันนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าคันสวยๆนะครับร้อยกว่าชั่วโมงนี่ต้องเป็นคันนี้นะครับร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสีสันเดิมๆนะครับเป็นรถไล่แทบแทบจะทุกคันเลยนะครับมีรถนาบ้างบางคันนี่อย่างนี้ก็เป็นรถไล่นะครับ สวยๆนะครับ แอล ห้าสิบ นะฮะอุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ พร้อมชุดบุ้งกี่เกษตรนะครับ นี่ฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับเครื่อง ดี ไอ นะฮะ Direct นะครับเป็นรถไล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยสีสันเดิมๆนะครับลูกค้านี่ฮะหัวน็อต นะครับ รถจดทะเบียนปีหกสองนะครับก็มีปรับเปลี่ยนนะครับยางใหม่ให้สีเส้นเลยนะครับสีกระทะล้อก็สีเดิมนะครับลูกค้า ดี ไอ ก็เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับเป็นระบบหัวฉีดเหมือนตัวพวก แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ นะครับ ตัว ดี ไอ สี่สิบห้า จะมีตัว สี่สิบห้า ธรรมดาเครื่องยนต์ธรรมดาด้วยนะครับ เนี่ยสีสันเครื่องยนต์เดิมๆนะครับลูกค้านี่สีสันเดิมเลยนะครับไม่ได้ทำสีนะครับ นี่เลยราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับยางใหม่สีเส้นเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ สวยๆเลยนะฮะ ด้านนี้ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะครับ นะฮะ คันนี้ราคา อ่าอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน นะครับ ก็ไล่ตามปีไล่ตามชั่วโมงงานนะครับ นี่ คันนี้ก็ปีหกสองนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่อันนี้จะเป็นรถนานะครับ นี่ฮะสีน็อตล้อจะเป็นสนิมนะครับแต่ก็ลงนายังไม่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เป็นมือสองไปแล้วนะครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็มีนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนมีหลายคันนะครับทั้งรถนารถไร่ก็มีนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่แสน อ่า สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ บางคันก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะมาเลือกครับมีหลายคันนะครับสี่สิบก็มีอยู่ หกเจ็ด คันนะครับ นะสวยๆนะครับ อัปเดตสินค้ากันนะครับผม ด้านในนะครับเป็น แอล สี่สิบ นะครับแล้วก็ยันม่านะครับยันม่าห้าหนึ่งก็มีนะครับ นี่นะฮะ ด้านนี้จะเป็น แอล สี่สิบ นะครับคันบนคันล่างนะครับมีหลากหลายคันให้ท่านเลือกนะครับ เพียบเลยนะครับแล้วก็ด้านในสุดจะเป็นอิสกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับสี่สิบแรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนรถปีหกศูนย์หกหนึ่งนะครับพวกนี้ก็จะราคาถูกกว่าคูโบต้านะครับรุ่นราวคราวเดียวกับ แอล สี่สิบ นะ สี่สิบแรงอิสกินะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับราคาเริ่มต้นนะครับ สวยๆนะฮะ ยันมาห้าหนึ่งก็มีด้านในนี่สามสองหนึ่งแปดก็มีนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถเข้างานสวนนะครับ เป็นงานสวนก็มีนะครับ แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามสองหนึ่งแปด นะครับต้องการรถแทรกเตอร์มือสองนะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ นะฮะตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองที่เราอยู่กันนี้นะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับลูกค้านะครับลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ